ฮะติดศูนย์แสดงว่าลูกบ่ตั้งใจเรียนแม่นบ่นี่
ผมผมผมตั้งใจเรียนอยู่เด้แม่
เป่า เป่ามันตั้งใจเรียนอยู่เดะแม่
บ่ต้องมาเถียงแทนกันเลยถ้าตั้งใจเรียนเป็นหยังคือติดศูนย์แบบนี้
ผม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 
ผมเป็นหยังสิแก้โต้หยังอีก <laughs> หรือว่าเล่นโทรศัพท์เบิดมือเบิดคืนหนังสือก็บ่อ่านเป็นหยังลูกคือเป็นแบบนี้
มันเป็นจังซั่นเด้แม่ผมตั้งใจเรียนผมตั้งใจสอบอยู่ได
อีหลีแม่ เป่ามันขยันกว่าผมอีก
ขยันแบบไหนเกรดคือออกมาแบบนี้ ต่อไปนี้แม่สิยึดโทรศัพท์ลูกแล้วก็ต้องไปเรียนพิเศษเพิ่ม
ผมบ่อยากเรียน
ต้องเรียน
ไม่
ต้องเรียน
ไม
เว้าเว้าเว้าเป็นหยังเป็นหยัง
่ ผมบ่อยากเรียนพิเศษผมบ่อยากเรียนพิเศษ เออ
เรียนอิหยังนี่มันเลิกเรียนแล้ว กลับบ้านได้แล้ว
กูย้านกูบ่กล้ากลับ
ย้านอิหยังบ้านเจ้าของ
กูย้านแม่กูคันกูเอาใบเกรดให้เบิ่งเห็นว่ากูติดศูนย์ยับแท้ชีวิตกู
อาจสิบ่เป็นคือมึงคิดก็ได้ ถึงมึงบ่บอกแม่มึงมื้อนี้ มื้อหน้ามึงก็ต้องบอกแม่มึงคือเก่า ความลับบ่มีในโลกดอก
เออช่วงนี้ก็เก็บเป็นความลับไปก่อน
มีหยังก็บอกพ่อแม่ไปตรงตรงให้เพิ่นรู้จากปากเรา ดีกว่าให้เพิ่นรู้ทีหลัง
เอาจั่งซั้นบ่เพื่อน
ปะ กลับบ้าน
ซั้นมึงย่างกลับบ้านเป็นหมู่กูนี้
บ่ กูสิกลับบ้านกู
เออจั่งใดบ้านมึงมาต้องผ่านหน้าบ้านกูคือเก่าอยู่เป็นหมู่กูแหน่จั่งสิได้อุ่นใจ
อืม มันสิดีบ่เพื่อน
ดีดิไปไปไป
นึกครับ
เป้า เกรดลูกคือเป็นแบบนี้
เออผมบ่บ่ซอยกูแหน่
ป้อมที่ศูนย์แหม่ป้อมที่ศูนย์
บ่มีเว้ยมึงซอยกู
ก็กูซอยบอกความจริงแม่มึงอยู่ดีดิ
เป็นหยังคือติดศูนย์แบบนี้ เออ จะมาตีหนูเห็นหยังล่ะแม่
ที่เสียงดังใส่ลูกเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
กะหลานเจ้ามาติดศูนย์เด้
ติดมันสิเป็นหยัง มันแปลกหมองใด
แม่
แม่ใหญ่สิเว้าให้ฟัง ติดศูนย์ห้าโต้เลยบ่
แม่น
ลูกได้อ่านหนังสืออยู่บ่ลูก
หนูอ่านอยู่เดะแม่ อ่านแล้วอ่านอีก แต่บัดพอไปสอบก็เป็นแบบที่เห็นนี่ล่ะ
<laughs>
เอ้า แม่คือหัว แม่บ่เครียดให้หนูบ่
แม่บ่เครียดดอก แม่รู้ว่าลูกเฮ็ดเต็มที่แล้ว บ่เป็นหยังลูก เราเริ่มต้นใหม่ได้
แม่ ตอนแม่เรียนแม่ได้เกรดใด
อย่าบอกไผเด้อ แม่ก็ติดศูนย์จั่งซี้คือกัน
ฮึ อีหลีบ่แม่
แต่ว่าแม่ก็พยายามจนผ่าน
โอ้ย
เอาแม่เจ้าสิไปบอกหลานเฮ็ดหยังล่ะอุ้ย
มีหยังก็บอกกันตั่ว เรือนเราบ่มีความลับต่อกันอยู่แล้ว
อืม อืม
กูรู้แล้วว่ามึงได้ไผ
โอ้ยลูก แม่แค่สิบอกว่าบ่เป็นหยังดอกน้อคนเรามันก็พัฒนากันได้ <laughs>
แม่บ่ว่าผมบ่ที่ผมเรียนบ่เก่งคือจั่งบักบอส
ถึงเปามันเรียนบ่เก่ง มันก็ตั้งใจเรียนเด้อแม่
แม่บ่ว่าลูกดอก แล้วก็อย่าเอาเจ้าของไปเปรียบกับคนอื่นติล่ะ คนเรามันเก่งบ่คือกันบ่มีไผเก่งไปทุกด้านดอก เปาอาจจะเก่งวาดรูป บอสอาจจะเก่งคิดเลข ขอแค่เปาน่ะมีความตั้งใจ ส่ำนี้แม่ก็พอใจแล้วล่ะ
ตอนแม่เป็นเด็กน้อย แม่เฮ็ดจั่งใดให้สอบผ่าน
แม่ก็อาศัยความตั้งใจแล้วก็ความพยายามคือลูกในตอนนี้นั่นล่ะ แม่เชื่อว่าลูกสิเฮ็ดได้ มันบ่มีความสำเร็จใดดอกลูกที่บ่ต้องใช้ความพยายาม
ครับ ผมสิตั้งใจและพยายามให้มากกว่านี้
กูดีใจนำเด้อเพื่อน
ขอบคุณเด้อที่มาเป็นหมู่
แม่ คันซั้นผมกลับบ้านก่อนเด้อ ผมเอาเกรดไปอ้างแม่ก่อน สวัสดีครับ
ว่าแต่บอสได้เกรดใดล่ะลูก
มันติดศูนย์ครับแม่
เอาบ่ โอ้ย เป็นหยังดอกคนเรามันพัฒนากันได้เนาะลูกเนาะ
ครับ
ไปไปไปหาอาบน้ำกินข้าว